และเข้าสู่รายงานพิเศษกันในทั้งสัปดาห์นี้นะครับตัวชี้วัดประเทศไทย ตัวชี้วัดวันแรกและตัวนี้จะชี้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของ ICT หรือเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศไทยนะครับตัวชี้วัดดังกล่าวนั้นได้สะท้อนออกมานะครับว่า 6 ปีที่ผ่านมานั้นขีดความสามารถในการแข่งขัน ICT ของบ้านเรานั้นตกต่ำลงมาเรื่อยๆครับโดยตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปัจจุบัน 6 ปีผ่าน เราเคยอยู่อันดับที่ 34 แต่ตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่ 77 แล้วก็เชื่อว่าภายใน 3 ปีนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือนโยบาย สมาร์ทไทยแลนด์ น่าจะทำให้ดัชนีเรายกตัวขึ้นไปเสมอเหมือนเมื่อ 6 ปีที่แล้วที่ 34 ครับซึ่ง สมาร์ทไทยแลนด์ นั้นก็จะประกอบไปด้วยว่าทำให้ 80% คนไทยทั้งประเทศเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพิ่มพื้นที่บริการ Wi-Fi รวมถึง 16 ตุลาคมก็จะเปิดประมูลคลื่น 3G และน่าจะเพิ่มจำนวนคนไทยใช้ 3G ให้มากกว่าปัจจุบันซึ่งปัจจุบันนั้นคนไทยใช้ 3G อยู่เพียงแค่ 30% เท่านั้นเองนะครับจากนโยบาย สมาร์ทไทยแลนด์ ดังกล่าวนั้นถ้าเรากลับมาดูก็จะมีปัญหาเรื่องของบุคลากรเหมือนกันครับซึ่งบุคลากรทางด้านของ ICT นั้นก็เป็นประเด็นที่ว่าเราจำเป็นจะต้องเร่งพัฒนาด้วยนะครับเราพบว่าบุคลากร ICT ในบ้านเราเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยจะผลิตออกมาประมาณ 12,000 ถึง 15,000 คน ครึ่งหนึ่งจำนวนนี้เป็นนัก IT หน้าใหม่ไม่มีประสบการณ์ครับและที่สำคัญก็คือว่าประเทศไทยนั้นติดอันดับที่ 19 ของโลกในแง่โหลดแอปพลิเคชันมาใช้แต่ไม่เคยติดอันดับโลกในแง่เป็นประเทศที่ผลิตหรือพัฒนาแอปพลิเคชันเลยนะครับและที่สำคัญคือพฤติกรรมการใช้งานปัญหาสำคัญของ ICT ประเทศไทยด้วย จากตัวเลขทั้งหมดจะปรากฏว่าคนไทยชอบเข้าดูเว็บไซต์ประเภทความบันเทิงมากเป็นอันดับที่ 1 ครับนี่คือสัดส่วนของแต่ละเว็บความบันเทิงที่คนไทยชอบเข้าไปใช้นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าดูเว็บไซต์ประเภทมีบทความที่เป็นสาระของไทยเองเนี่ยในวิกิพีเดียเรามีบทความด้านการศึกษาด้านข้อมูลสำคัญเพียงแค่ 74,000 บทความในขณะที่เวียดนามมีถึง 414,000 กว่าบทความนั่นหมายความว่าเวียดนามให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลต่างๆในเว็บถึง 6 เท่ากว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดความสามารถในการแข่งขัน ICT บ้านเราจะพัฒนาไปอย่างไรไปติดตามจาก2กูรูที่อยู่ในวงการ ICT กันเลยครับ
เป็นบริโภคเทคโนโลยีอย่างฉาบฉวย นะครับฉาบฉวยในที่นี้คืออย่างเช่นบางคนเทคโนโลยีต่างซื้อ iPhone ซื้อโทรศัพท์ซื้อแท็บเล็ตมาซื้อเครื่อง 2-3 หมื่นบาทนะครับแต่ถามว่าจริงๆใช้กันอยู่แบบใช้อยู่200 บาทนะครับใช้กันไม่เต็มที่อ่ะบางคนมี iPhone มาบางคนยังเปิด SMS ไม่เป็นเลย
แอปพลิเคชันที่คนไทยเรา ดาวน์โหลดทุกวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันยังไปอยู่ในฝั่ง Entertainment ซะเยอะ นะครับที่เราจ่ายเงินซื้อแอปพลิเคชันปัจจุบันนี้เนี่ย 37% นะครับมากกว่า1 ใน 3 เป็นเกม
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นความคิดเห็นของกูรูหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้าน IT นะคะที่ต่างก็สะท้อนออกมาตรงกันค่ะ ว่าปัจจุบันนั้นคนไทยนั้นไม่ได้มีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีหรือว่า IT ให้เป็นประโยชน์ได้มากเท่าที่ควรนะคะ
ความเห็นดังกล่าวสอดคล้องกับผลการสำรวจการใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตของคนไทยค่ะ ที่พบว่ามีผู้ใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตเพื่อประโยชน์ทางธุรกิจเพียง 5%จากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั้งประเทศที่มีกว่า 25 ล้านคน ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากนะคะ ทั้งที่จริงแล้วตัวเลขการใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจควรจะมีไม่น้อยกว่า 15-20% ค่ะ บริษัท MyTerra จำกัดเป็นหนึ่งในธุรกิจ SME ที่เลือกใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตเพื่อลดต้นทุนการบริหารงาน ทั้งในองค์กรและการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการส่งเอกสารให้ลูกค้าผ่านอีเมล การสั่งซื้อสินค้าสำนักงานผ่านเว็บไซต์ การดาวน์โหลดโปรแกรม Open Source สำหรับบริหารงานบุคคลในองค์กร หรือแม้กระทั่งการนำเสนอรายละเอียดงานต่างๆให้ลูกค้าทั้งในต่างจังหวัดและในต่างประเทศ ซึ่งการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ จะช่วยลดต้นทุนการเดินทางได้เกือบ 100% ค่ะ
อีเมลก็ถือว่าเป็นพื้นฐานในการติดต่อสื่อสารของบริษัทอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้เลยก็คือเวลาลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับ solution อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ อินเทอร์เน็ตที่เขาเรียกว่า webinar present ผ่านอินเทอร์เน็ตไปให้ลูกค้าได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนแล้วก็ประหยัดเวลา เพียงแค่ ทางเขามีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มี คอมพิวเตอร์ทางเรามีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์มีไมโครโฟน เท่านั้นเราก็สามารถติดต่อสื่อสารด้วยภาพผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้
Webinar เป็นโปรแกรมที่ขณะนี้ผู้ประกอบการ SME เริ่มหันมาใช้อำนวยความสะดวกในการนำเสนอแผนงานต่างๆ ให้กับลูกค้าที่อยู่ห่างไกล โปรแกรมนี้จะทำให้ผู้นำเสนองานและลูกค้าเห็นความเคลื่อนไหวข้อมูลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผู้นำเสนอเสมือนใช้เครื่องเดียวกัน และยังสามารถพูดคุยตอบโต้กันได้แบบเรียลไทม์ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าใจรายละเอียดที่บริษัทนำเสนอได้ โดยที่ผู้นำเสนอไม่ต้องเดินทางไปด้วยตนเองค่ะ
ผลตอบรับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็คือลูกค้าก็จะได้ข้อมูลครบถ้วนตามเหมือนกับที่เราไป present กับ ที่อยู่หน้างานเลย ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว ในด้านความสะดวกสบายในด้านที่เราไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายที่ต้องตีค่าตั๋วไปที่ต่างจังหวัดก็ถือว่าโอเคครับผม
โปรแกรมดังกล่าวนี้นะคะมีเงื่อนไขว่าจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตบนความเร็วที่ดีในระดับหนึ่งค่ะ และมีค่าใช้จ่ายในการซื้อโปรแกรมเพียงปีละ 20,000 บาทเท่านั้น ซึ่งเมื่อเทียบกับต้นทุนการเดินทางในแต่ละปีแล้วก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของประโยชน์ที่ภาคธุรกิจจะได้รับ หากรู้จักใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์ค่ะ บุญเสริมทองกรถ่ายภาพ ชมพนุชภัทรคจี จอโลกเศรษฐกิจ รายงาน